ได้ ๆ พี่ พี่ก้อยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับลูกอา
เอาเลยเลยเอาเลยเนาะ อ่ะ
ได้เลยค่ะ
ก้อยจ๋า
เออ
ค่
ก้อย
อา
ะ ได้ค่ะ
หลายคนบอกว่าก้อยเป็นตัว secret ปะคะซองแดงแต่งผี
Secret หรอ
เออยังไงเรา character ยังไงบ้าง
โผล่มาบ๊อบแบมแบมเวลาคนถาม character ยังไงอ่ะก็ว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่แบบว่า character เยอะที่สุด เปลี่ยนชุดเยอะที่สุด เดี๋ยวไปรอดูแล้วกัน แต่ถ้าถามว่า character ไหนก็เป็นตำรวจค่ะ
อ่า
แต่ว่ามีความเป็นเหมือนแบบสายสืบเลยต้องปลอมตัวเยอะ
เออ
ใช่
ค่ะค่ะเรื่องนี้หลายคนรอคอยแฟนคงแฟนคลับแบบรอดูมากเรารู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ดีใจก้อยว่า ก้อยว่า เอาเอาค่ากินกับพีแล้วกันเนาะก็ว่านี่เป็นมิติใหม่ของทั้งสองคน ปกติเราก็จะเห็นสองคนนี้เล่นแบบว่าสื่ออารมณ์หรืออะไรที่มันหนักๆก้อยว่าพอเห็น part romantic comedy ก็รู้สึกว่าเออทั้งสองคนทำได้ดีมาก แล้วก็
เออ
เหมือนพาเขาไปทำอะไรที่ตัวก้อยก็ไม่คิดว่าเขาจะทำก็เลยเชื่อรู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็รวมรวมนักแสดงไว้เยอะมากค่ะเชื่อว่า
อืม เออ
comedy สุดทางแน่นอน
เห็น
อ่า
ครับ
พัฒนาการของน้องทั้ง สอง คนในฐานะที่แบบผลักดันมา มัน มัน มันปลื้มเปิ่มปลื้มปริ่มยังไง
ผลักดันมา
ดีเออหนูเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตพีมาใช่ปะ
<laughs> เออ
แล้วหนูเออคือ
เออ
คือพอก้อยเห็นกิ้นกับพีตั้งแต่แบบสิบกว่า
อา
แล้วก็ก็เห็นว่าเขาเติบโตขึ้นแบบแข็งแรงมากๆ แล้วก็ทุกๆก้าวที่เขาเดินมันมันแข็งแรงอะเหมือนกับเราเราเป็นแบบ
อืม
เออไม่รู้เหมือนกันอะแล้วก็รู้สึกภูมิใจของใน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 จุดนั้น มันมีความแบบ
มารดาคลอดบุตร
นิดนึง
<chuckles>
เออแต่มันรู้มันรู้สึกดีอะค่ะ ที่ที่แบบเห็นเขาเติบโตขึ้นแล้วเขาเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กินและพีเฉิดฉายแบบ
อืม อืม
ให้ทุกคนได้ดู
อ่ะอวยอวยอีก
เออ
ค่ะ
นิดนึงค่ะว่า
อวยนิดนึง <laughs>
พีพีบิวกิ้นจากเรื่องนี้จะได้ดูอะไรที่มันแบบ special บ้างค่ะ
ก้อยว่าความ comedy คือกิ้นเนี่ยคนอาจจะเห็นเขาเฮฮาอยู่แล้ว แต่ก้อยว่านี่เป็นความ comedy ในแบบ ทั้งทางสามช่าเอ่ยทางปลอมตัวเอ่ยทางตลกตบหัวเอ่ยคือก้อยรู้สึกว่ามันเป็น comedy ที่ครบรสแล้วในขณะเดียวกันนี่เป็นหนังโรงเรื่องแรกของพี แล้วก็เป็นหนังโรงเรื่องแรกของพีกินเล่นคู่กันด้วย ก็รู้สึกว่า
อืม
เขาเรียกว่าไงดีอะครบรสแล้วกันเออน่าจะเห็นทั้งสองคนในแบบทุกๆมิติค่ะ
อืมอืม กลับมาที่เราบ้างเราก็แสดงเรื่องนี้ปุ๊บ
กลับมาที่เรา
เราต้องแบบปรับปรุงร่างกาย ฟิตกงฟิตหุ่น ต้องไปบู๊ล้างผลาญกับเขาด้วย
หนูก็พยายามจะใช้ปืน <laughs> เข้าไปถึงว่าพอเราเป็นตำรวจใช่ไหมเราก็พยายามคิดว่าเฮ้ยทำไงให้มันถึงแม้ว่ามันจะ romantic comedy ก็จริง แต่เราก็แบบว่าอยากอยากให้รู้สึกว่าเราเป็นตำรวจที่แท้จริงอะไรเงี้ยก็จะมีคนมาสอนเราใช้อุปกรณ์
อา อืม
ท่าทางการเดินการ move อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ยิงยิง
ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำกันค่ะ
ยิงโชว์หน่อยค่ะพี่ไอ
เออ ๆ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
เอ๊ย ไม่เป็นไร เออ เออ
ก็
โอ๊ย
ได้อยู่ได้อยู่
เรา
ใช่
เราเป็นเจ้าแม่รางวัลเรื่องของงานแสดงอยู่แล้วเออ
ค่ะ
อันนี้คือเราต้องแบบเตรียม เตรียมขนาดไหนแบบ ซีนต่าง ๆ เออ ของ
ก็ก้อยรู้สึกว่าอันนี้นะพูดจริงนะ
อืม
นี่เป็นเรื่องที่ก้อยเหมือนมาสนุกสนานกับกับกองนิดนึงคือ
อา
คือ หลาย ๆ เรื่องมันจะมีความ intense ใช่ไหมแต่เรื่องนี้พอมา
เออ
romantic comedy หนูเดินเข้ากองอ่ะหนูเจอหน้าลุงลงอ่ะหนูก็รู้สึกว่า
อืม
วันนี้มันเป็นวันที่สดชื่น เจอหน้าพี่แข
อืม อืม
เจอหน้าแบบเออเจอหน้ากินพีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันมีความมาทำงานเหมือนแบบ
เออ
joy ๆมาเล่นกับเพื่อน
เออ
แต่ถ้าถามว่าในความเชิงหนักจริง ๆ มันมันมี part drama อยู่
อา
ที่เดี๋ยวไปดูในเรื่องละกันว่ามันเป็นยังไง
เออ
เขาเข้าฉากด้วยกันมันมีหลุดขำกันบ้างไหมคะพี่ก้อย
กิ้นไม่มีสมาธิ <laughs> ให้ก้อยมีคืองี้กิ้นอะเก่ง เพราะว่ากิ้นเนี่ยเป็นคนที่แบบ สมมติเขาเล่นเขาจะสมาธิสูง แต่อย่างก้อยอะจริงๆก้อยเป็นคนต้องการสมาธิประมาณนึง แต่หลังกล้องกิ้นจะแบบ เขาจะทำท่าทำทางให้เรารู้สึกว่าแบบขอวัดหน่อยสิว่าเราทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะด่าเขาประมาณนั้นอืมแต่ก็โดยโดยรวมก็ทำได้โอเคค่ะ
ค่ะเอาเป็น เอาเป็นว่าก็ไปติดตามดูเนาะวัน
ใช่ค่ะ
ฝากหน่อยค่ะ
ยี่สิบ มีนาคมค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์ฝากด้วยซองแดงแต่งผีค่ะ
อา
อ่ะมาเพลงเราบ้างปังมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ
เออ
นะบางคนต้องเป็นไงครับ
ค่ะ
feedback ชื่นใจไหมเอ่ย
อืม
โอ้ดีใจดีใจ เพราะว่า เหมือนกับมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรลองทำอะไรใหม่ๆเหมือนลองลองแต่งดูลองกำกับเองลองทำอะไรเองก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจที่พอออกไปแล้วแบบคนชอบ ก็เลย happy ค่ะดีใจ
ค่ะอย่างที่บอกแต่งจากเรื่องราวของพี่บิ๊ก
คือจริง ๆ แล้วนะ ตอนแรกสุดอะแต่งจากความรักแหละ คือจินตนาการว่าแบบ ถ้าฉันมีความรักฉันจะรักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดว่าแบบจะทำ เอ็ม วี ยังไงให้แบบ ให้เราอิน ก็เลยถ่าย feed ไปเจอนั่นแหละค่ะ โพสต์โพสต์หนึ่งของแฟนคลับพี่บิ๊ก แล้วเรารู้สึกว่า พี่เขาเสียไปสิบกว่าปีแล้วเนาะ แต่ว่าเขายังรักอยู่เลยอะเขายังดูแลครอบครัวอยู่เลยอะเราเลยรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มัน unconditional มากๆอะก็เลยอยากทำเรื่องนี้ ก็เลยแค่แบบ message ไปหาเขาในใน Facebook แล้วบอกว่า เออชื่อก้อยนะคะ อยากไปสัมภาษณ์คุณพ่อพี่บิ๊กได้ไหม
อืม
เออเขาก็ให้ไปเลย ก็เลยดีดีดี happy ค่ะ
ค่ะคือคือด้วยด้วยบรรยากาศของเพลงอะไรเงี้ยความรักหลายคนก็เลยว่าเออหรือว่าก้อยยังไงหัวใจชุ่มชื้นอะไรเงี้ยขออนุญาตโยง
หวานแหวว
อ๋อ ไม่อะค่ะ <laughs> คือหนูชอบจินตนาการหนูรู้สึกว่าอะไรที่ที่มันอยู่ในตัวหนูหรือว่าไปได้ยินเรื่องของคนอื่นมาหนูก็จะพยายามหาหาอะไรลงอะปกติเราก็จะเขียนบทบ้างบางทีเราก็หาเรื่องพูดใน
อ๋ออ๋อ
YouTube บ้างแต่ อันนี้มันเหมือนลองหา skill ใหม่ก็เลยเอาเอามาลงกับเพลงแทนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เพลงแบบคนมีความรักก็ฟังได้
แค่นั้น คนมีความรักฟังได้จริงๆก็ว่ารักหลายรูปแบบเป็นแล้วก็นำเสนอในมุมแฟนคลับใช่ไหมแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ว่ารักทุกรูปแบบใช้ได้หมดเลยค่ะ
ค่ะอ่ะขอนิดอ่ะ
ถามเรื่องนิกกี้หน่อยค่ะล่าสุดที่เขาไปให้เขาให้สัมภาษณ์ค่ะเหมือนแบบเชิง
ได้ได้ค่ะ
ไม้
แบบส่งดอกไม้ให้ก้อยแล้วก็
อ่า
อืม
เออ
กระซิบข้างหูหมาบอกว่าอย่าอย่าแบบอย่าตายนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ถ้าถ้าตายแล้วก็คือจะไม่ได้คุยกับก้อยแล้ว
อ่า
บอกว่าหมาอย่า
คำถามคืออะไรนะคะ
หมาอย่าห้ามรัก
หมาเขาบอกหมาห้ามตาย
หมาห้ามเป็นอะไร
หมาห้ามเป็นอะไรเออ
หมาห้ามตายนะ
เพราะว่าถ้าถ้าตายแล้วก็ไม่ได้คุยกับ
หมามาเป็นตัวกลางคุยกับเราเออ
ในการแบบคุยกับเราเออ
เหมือนเหมือนเอาพูดง่ายๆเหมือนเขายังมีเยอะใหญ่อะ
อืม
อ่
เออ
คุยกับ
า
อ่ะเอออ่ะขอ
เราอ่ะ
หนูเพิ่งเจอเขาไปเมื่อวานเองค่ะ
อนุญาต
เพราะว่าถ่ายด้วยกัน
เออ
แล้วเขาว่าไง
ถ่ายด้วยกัน หนูว่าหนูอย่างที่บอกคือ หนูกับพี่ได้คิดเป็นเพื่อนกันนะพี่
อืม
แต่ถ้าถาม คือถ้าจะตอบแบบ play safe เอาที่พี่อยากรู้นะคือ ถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเรื่อยๆถ้าตอบแบบ play safe หนูก็ไม่รู้
อืม
เพราะว่ามันก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไงไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าตอบเอาแบบ real ๆ <laughs> ความรู้สึกวันนี้อะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เราเป็นในความเป็นเพื่อนกันอะจริงๆมันมัน healthy มากเลยอะ
อา
ณวันเนี้ย
อืม
เราไม่ได้คาดหวังอะไรต่อกันมากเราหวังดีต่อกันอยากให้อีกฝั่งหนึ่งได้ดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าในสิ่งที่มันเป็นนะวันนี้มันก็ก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม
เออ
คือทุกวันนี้คุยกันเรื่องน้องหมาอย่างเดียวเลยก็ไม่มีแบบเรื่องอื่น
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็น้องไนล่าเนี่ยแหละค่ะหรือมากสุดก็อาจจะแบบอืมไปถ่ายหกจักรไหม
อืม เออ
อะไรแบบเนี้ยก็จะแบบเล็กๆน้อยๆหรือหรืออาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าช่วงนี้คุณพี่มีประเด็นสังคมคุณพี่ไหวไหมคะเหมือนเพื่อนกันที่เรารู้สึกว่าถามไทยมันก็ไม่ได้มานั่งคุยอะไรกันทุกวัน
เออ อืม อืมเขามีแบบหยอด
ว่ามันจะมีโอ
ๆ ใด ๆ ให้เรารู้สึกเปล่า?
ไม่หยอดไม่หยอด
เออ
รุ่นนี้ไม่หยอด
แต่เขาบอกว่าเขาอยากปรับปรุงตัวแบบเพื่อก้อย
เออ ใช่เขาไปออกรายการมา
เพื่อตัวเอง
เขาบอกเพื่อก้อย
เออ
เพื่อตัวเอง
<chuckles>
ก้อยรู้สึกว่าคือถ้าให้ก้อยบอกก็บอกว่าถ้าเขาจะปรับปรุงอะไรสักอย่างต้องต้องเพื่อตัวเขาเองซึ่งซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ที่ในฐานะเพื่อนหนูก็จะหวังที่สุด
อื ม อืม
ถ้าเขาพูดว่าไม่เขาพูดว่าเพื่อหนูเหรอ ไม่หรอกเออเพื่อตัวเขาเองแต่ก้อยว่าเขาโตขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วจริงๆแล้วว่าหนูบอกตลอดว่า เขาเป็นคนรู้ตัวเองเขาเขาเป็นคนเก่งในสายตาหนูแค่ว่ามีสติไหม
อืม อืม อืม
ในการทำสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นหนูจะบอกเขาเสมอว่าแบบเออมีสติใจเย็นกับทุกอย่างนะจริงๆเขารู้อยู่แล้วค่ะว่าเขาเขาจะทำอะไร
แบบมันมีหนังชื่อ Begin Again นะคะ
Begin Again
จะมีโอกาสไหม
Begin Again
Begin Again
เออ
Begin หนังเรื่องนั้นเหรอคะ
เออ
หนูได้รับเล่นหรือเปล่า
เออ
หมายถึงว่าเออ
อ๋อ ยังตอบไม่ได้อะแต่ถ้าเอาวันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นแบบนี้หนูว่า healthy
ซึ่ง
อืม
ใช่
คนรอบข้างแบบคนที่อะค่ะเขาพยายามแบบพี่ง้อเถอะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมแบบสารถึงเรา
อืม อา
เขาเออแปลกนะคนรอบข้างจะไม่ค่อยไม่ค่อยบอกอะไรหนูมากมาย
อืมๆ
หนูอาจจะพอเห็นบ้างแต่ก้อยว่า เราโตแล้วก็เราจะใช้ชีวิตให้มันง่ายๆอ่ะหนูรู้สึกว่าใครอยากทำอะไร
อืม
ซื่อสัตย์กับตัวเองจะเอาอะไรตัดสินใจให้ชัดเจนสำหรับหนูหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ชัดเจนในตัวเองประมาณนึงว่าณวันนี้หนู
อืม
happy แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเวลาไปสัมภาษณ์ที่ไหนอ่ะพี่เขาจะพูดถึงก้อยประมาณว่าแบบอยากกลับ
อยากกลับ
พูดเหมือน feel feel อยากกลับไปอ่ะเออสำหรับตัวพี่ก้อยเอง
อยาก return อ่ะ
แต่เขาบอกว่าไม่กล้า
เออเขาบอกว่าเขาอยากกลับไปแต่เขาไม่กล้า
เขาอยากทำตัวเองให้ดีก่อน
หรือเปล่า
เพราะเราเป็นคนชัดเจนไง
เพราะว่า
หนูรู้สึก <laughs> เป็นคำถามที่อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกคนอื่นใช่ไหม
ใช่
อืม
หนูไม่วัดอะไรจากการที่เขาบอกใคร
อืม
ถ้าใครต้องการอะไรจากหนูต้องบอกหนูเท่านั้น
อา
ไม่บอกทุกคนในโลกนี้เลยสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ไม่อยากมานั่งตีความหรือให้สังคมมาบอกหนูว่า
อา
เธอควรใช้ชีวิตแบบนี้สิเพราะมีคนบอกฉันมาอย่างนี้หนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายกว่านั้นแล้วจริงๆแล้วความง่ายมันคือถ้าเราต้องการอะไรสักอย่างเราไม่ต้องบอกคนอื่นก็ได้
อืม
อะไรแบบเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าจากคำถามนี้ หนูไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับหนู
แต่เขาไม่เคยมาถามก้อยหรือคุยกับก้อยจริงๆจังๆไหม
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ แล้วก็เป็นความเรามีความสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นระหว่างกันตลอดเวลาที่เราตั้งแต่เลิกกันมาเนาะจนถึงนี้คือห่วงใยกัน
อืม
ห่วงใยหวังดีแล้วก็คุยแต่เรื่องคุยแต่เรื่องดีๆที่มันเป็นห่วงกันอะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า เธอฉันจะมาง้อเธออะไรอย่างเงี้ยพอยนี้ไม่ไม่ไม่มีเลยค่ะ
หรือเป็นเพราะว่าเราเบรกเขาก่อนหรือเปล่า เขาเลยไม่กล้าเอ่ย
<laughs> เราเบรกเขาก่อนไหม เบรกเขาต่อหน้าเขาเหรอคะหรือว่า
เออหมายถึงแบบอาจจะคำพูดใดๆที่แบบทำให้รู้สึกว่าแบบเขาไม่กล้าเอ่ยออกมาคำนี้อะไรอย่างเงี้ย
สื่อสารออกไป อะไรงี้เออ
อุ้ยคุณพี่เดี๋ยวรู้สึก <laughs> พูดยังไงดีวะก็ไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นไปได้พลังงานของเราหรืออะไรบางอย่างแต่หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้มันง่ายอ่ะอย่าทำให้ชีวิตมันยากอ่ะจะจะจะแบบ
เออ เออ
คือถ้าเขาชัดเจนอะไรสักอย่างกับตัวเองแล้วมาบอกหนูหนูมีความชัดเจนบางอย่างที่จะบอกเขาอยู่แล้วซึ่งสำหรับหนูอาจจะไม่ใช่เรื่องที่
อา
ต้องบอกให้คนอื่นรู้ด้วยซ้ำอืมแค่นั้นเอง
แต่หนูโสดตอนนี้
หนูโสดค่ะคุณพี่
เหรอ
โสดไหมคะ
ไม่มีใครเข้ามา
โสดแล้วมีคนมาจุ๊บจิ๊บอย่างเงี้ย
มีเออใด ๆ มาขายขนมจีบไหม?
มีบ้างปกติแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าเออจะมีแฟนเร็วๆนี้แน่นอน
อืม
อีกยาวไกลรู้สึกได้ถึงหนทางที่อีกยาวไกลที่ทำหน้าสงสารหนูไปเลย
ไม่ ไปด้วยกัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ไปด้วยกันใช่ใช่ใช่อีกยาวไกลไม่รีบค่ะไม่รีบ
เออ
ขอบคุณ
เ
ขอบคุณก้อยครับ
ค่ะ
อขอบคุณค่ะได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ